โอเคครับน้องชายตอนนี้คือเราเข้าทันนะครับผมเหลือเวลาแค่1นาทีที่จะอัปเดตแล้วนะครับผมเอาว่าเหลือเวลาน้อยกว่า1นาทีเพราะงั้นแล้วขออนุญาตรอเลยกันแล้วกันนะครับผมเหมือนได้น้ำยา boost ดวงแล้วก็น้ำยา boost coin มาด้วยถือว่าโอเคก็ดู <laughs> ถือว่าโอเคเลยเรามาดูกันเลยครับผมว่ารอบนี้นั้นจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมานะฮะค่อนข้างชอบแบบนี้ตรงบรรยากาศการอัปเดตคุณดูฮะทุกคนจะดีใจแบบว่ามายืนรอกันนะฮะปกติแล้วไม่ค่อยจะเจอนะพ่อจ๋าเอาใครนี่มันหลงทางเด็กหลงทางตรงนี้ลูกชายใครหลงอยู่นี่คนนึงนะครับผมลูกชายใครหลงส่วนเจ้าหมอนี่ยืนเต้นชิวๆกันไป <laughs> ชิวๆกันไปนะครับผมแย่ทุกคนพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้ว <laughs> ฉันพร้อมสู้มีคนมาสู้ด้วยคนดูฮะฉันไม่พร้อมอ้าวทำไมอ่ะเหลือแค่10วิเท่านั้น7 6ได้เวลา marketplace แล้วทุกคนกำลังนับถอยหลังกันเขาดูกำลังนับถอยหลังกันนะครับตอนนี้เย้ทุกคนพิมพ์คำว่าทับล็อบบี้เลยโอเคได้เลยจัดไปคนดูฮะ Happy New Year ไม่ใช่ปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่มาอัปเดตนะโอเคมาดูกันซิว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมฮะมาฮึบจังหวะนี้แหละบอกเลยไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยคนดูฮะ เงบอ้าวยังเหมือนเดิมเลยรีเกมอีกรอบโอเคนี่คุณดูฮะตัวใหม่มาแล้วฮะ Red Laser Cameraman แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นก็คือ เหล่าโถส้วมที่ทำการแปล spoil ไปแล้วนะคุณดูฮะประมาณนั้นเลยมีตัวใหม่มาให้สุ่มแค่ตัวเดียวคุณดูโคตรเศร้าก็คือตัวแบบ mythic นะครับว่าเดี๋ยวเราไปลองทำการสุ่มกันเลยฮะว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัวนี้เนาะไปกันคุณดูนี่คุณดูฮะ 0.2% หวังวันนี้จะได้นะคุณดูเรามีทั้งหมด28,000นะครับผมคุณดูฮะซึ่งก็มี gem ทั้งหมด 27,000กะว่าจะมาช้อปปิ้งด้วยอะไรงี้เตรียม gem ไว้แบบเพื่ออัปเดตนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมฮะอยากหาตัวไปแจกเพิ่มนะครับผมอันดับแรกขอ boost ดวงก่อนละกันเพื่อความโชคดีอ้าวน้องชาย love น้องชายพี่ <laughs> เอ็งดูพี่นะน้อง <laughs> เอ็งดูพี่พี่จะสุ่มตัวแดงก็เอ็งดูจับตาดูเลยน้องชาย มาครับผมมีกำลังใจในการสุ่มและน้องชายเราคอยจับตาดูอยู่โอ้โหเปิดมาคือเกลือเลยเปิดมาคือแย่เลยมาครับผมหวังว่าจะได้นะคุณดู 28,000มันต้องได้เมื่อไหร่คุณดูฮะโอเค FC ครับพี่ชายขอบคุณครับน้องชายตอนนี้พี่ขอสุ่มก่อนจัดไปโอเคยืนเรียงกันไปตับเลยกำลังใจ <laughs> ของเรานะครับผมขออนุญาตขาย auto แล้วกันจะได้มีเงินเพิ่มในการสุ่มนะครับผมหูกำลังใจข้างหลังเต็มเปี่ยมบอกว่าจะไม่เกลือนะผมว่าจะเกลือนะหรือเปล่าโอเคโอ้โห legend มาสุ่มได้แล้วแจกตัวไหมไม่แจกกันทั้งนั้นแหละตอนนี้ขอสุ่มให้ได้ก่อน <laughs> โอ้โหเกลือสุดๆนี่ขนาด boost ดวงก็ดูขนาดมี VIP นะครับผมแล้วก็ boost ดวงไปด้วยนะนี่ก็ยังคง ไม่ดวงพี่ว่าพี่เกลือว่ะน้องชายแต่พี่ขอกำลังใจหน่อยสิน้องชายที่อยู่ตรงนี้ขอกำลังใจหน่อยเพื่อพี่เกลือโอ้โห legend มาพระเจ้าโอ้โหอีปีกล้วน โอ้โหถามจริงเหรอว่ามาคนดูมาเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ทุกคนจะเห็นเราในเซิร์ฟนี้ว่ามันขึ้นตัวแดงว่าผมสุ่มได้ตัวละคร mythic อย่างแน่นอนทุกคนกำลัง เอาใจช่วยเราในเซิร์ฟเวอร์ My God มา My God อย่านะอย่าพึ่งเกลือนะโอเคสุ่มต่อยังเกลืออยู่ยังคงเกลืออยู่สุ่มต่อโอ้โห สู้ ไม่อู้ โทษทีนะวันนี้พี่ไม่เกลือขอโทษทีนะโอ้โหชื่อขึ้นหลาเลยคุณดูว่าเป็นไงคนดูน่าจะคนแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยใช่ไหมคนดูว่าหมายถึงแบบว่า50 คนตรงนี้นะคนดูฮะเพราะว่าเรายังไม่เห็นใครได้ตัวแดงขึ้นมาเลยนะครับผมก็ถือว่าโชคดีเอาว่าขอดูเลยแล้วกันนะว่าได้ที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่100 กว่าไงเราคนดู100 กว่าถือว่าเราสุ่มได้ไวนะคนดูถือว่าได้ไวนี่ขอจัดทีมก่อนละกันจะไปรีวิวตัวละครกันนะครับผมเองว่าบอสมันจะอยู่ในโหมดไหนน้องชายเขาไม่ได้เขียนบอกไว้หรือนะครับผมพยายามอ่านและหาไม่เจอแต่ขอเดาว่าน่าจะ Nightmare นะครับผมคนดู Nightmare ไหมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน600โอเคเองมั่วไปน้องชายไม่มั่วใช่ไหมไม่มั่วใช่ไหมคนดูไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตัวคอนเทนเนอร์แอมไม่ได้เขียนบอกไว้ว่ามันอยู่ในโหมดไหนนะคนดูฮะแต่ว่าในส่วนของตัวจรวดก็คือเขาบอกว่ามันอยู่ใน Nightmare กับใน Endless นะครับผมคนดูฮะไปกันครับผมเดี๋ยวไปลอง test ตัวละครใหม่ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงครับผมฮะว่ามันจะดีหรือเปล่าหรือว่าโอเคไหมนะครับผมเอาใครเข้ามาเต็มเลยเนี่ยคิดว่าจะมาดูตัวใหม่กันแน่ๆเลยโอเคงั้นจัดไปเหลือทำการโหวตเลยแล้วกันก็คือ600นะครับผมคนดูฮะชนะได้600ถ้าเกิดซื้อโกคูณ2ก็คือ1,200นั่นเองครับผมฮะแต่ว่าโอ้โหลืมใช้ boost เงินมาน่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่คนดูน่าจะนานเกินไปด้วยนะครับผมโอ้ damage หาอัพตันคือ 3,600 ระยะ 40 มัน damage น้อยก็จริงแต่มันตีไวคนดู 0.2 เลยแล้วก็ DPS 18,000 นะครับผมคนดูฮะเองว่ามันดีหรือเปล่าโอ้โหแป๊บเดียว600 แป๊บเดียวสูงก็ได้600แล้วนะตามมาดูตัวใหม่โอเคประกอบการตัดสินใจนะว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะโอเคจัดไปน้องชายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่าหลังๆมาตัวมันก็ไม่ค่อยดีเลยขนาดนั้นนะคนดูฮะมาอันดับแรกขอทำการฟาร์มเงินก่อนก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะขอฟาร์มเงินก่อนเพราะมันเรียกทั้งหมด550วางเลยพี่ผมอยากเห็นแล้วเดี๋ยวก่อนน้องพี่มีเงินกันน้องพี่มีอยู่180แล้วน้องนะรอก่อนน้องพี่มีตังค์ไม่มีค่ะจนสุดไปเลยค่ะขอฟาร์มเงินก่อนก็แล้วกันนะคะ เรียกตัวทำเงินก่อนละกันสักตรงนี้ไหมคนดูเขาเปิดเขาตั้งตรงนี้ปะวะ <laughs> ไม่รู้ตั้งนี่กันละกันอุ้ยนี่มันตัวเชฟเขาดูอยากได้เชฟบอกผมทีตัวนี้ราคาเท่าไหร่ผมอยากได้มากเลยคนดูไม่เคยได้สักครั้งนะครับผมว่าอยากจะไปหาเก็บตัว mythic เขาทุกตัวเหมือนกันนะก็หวังว่าเราจะได้นะครับผมคนดูฮะเอาละฮะได้เวลาเรียกเลยมันยิงธรรมดาเดี๋ยวใช่ไหมคนดูฮะไม่มี stun ไม่มีเลเซอร์ที่มาทัส slow หรือว่าแบบ space อะไรเลยใช่ไหมคนดูน่าจะอย่างนั้นนะครับผมคนดูไม่ใช่ไหมยิงธรรมดาเฉยๆนะครับผม damage 400 ระยะ 22 ตี 0.5 ถ้าเกิดอัพเพิ่มผม50 ก็คือบวกอีก800 แล้วก็ระยะ 3 แล้วก็ตีเป็น 0.1 ซึ่งไวมากๆครับผมคนดูฮะก็อัพเงินเพิ่มก่อนละกันแล้วไหวไหมน้องเราเรือตัว godly อะไรมาเลยคนดูฮะพี่ได้ไปดูโซนเศษหรือยังครับอ๋อยังไม่โซนเทรดยังไม่ไปดูเลยน้องพี่มาถึงพี่ก็รีวิวเลยเนาะขออนุญาตอัพเพิ่มไว้แล้วกันนะจ้าสำหรับตัวนี้ดูซิมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนบ้าง เปลี่ยนตรงไหนอะคนดู เปลี่ยนไหมผมดูไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนปืนมันเปลี่ยนไป ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมคนดูไม่รู้อ่ะ damage 800แล้วอัพเข้าต่อไปก็คือ อัพ1,000ไม่แพงคนดูฮะแต่ว่า damage เพิ่มมา200ก็ต้นเกมก็จะได้อยู่แล้วมั้งคนดูฮะขออัพเพิ่มแล้วกันค่าต่อไปคือ1,800แต่ตอนนี้ก็คือผมยังไม่เห็นความต่างของตัวละครเลยว่ามันเพิ่มมาตรงไหนมาคนดูฮะ ไม่ใช่ปืนด้วยคนดู เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะครับผมแต่ damage ก็คือจะได้แล้วตัวนี้ damage ก็คือ 1,000 นะระยะ 28 แล้วก็ตีทุก 0.25 นะครับผมค่าต่อไปตี 1,500 ตีระยะคือ 30 แล้วก็ทุก 0.2 ก็คือน่าจะตันแล้วคนดูฮะคือมันตีไว้ได้แค่นี้แหละใช่ไหมแต่มันก็ยังไวอยู่นะครับผมคนดูแต่การอัพก็คือต้องใช้เงินทั้งหมด 7,000 นะฮะก็ สุดท้ายแล้วคนดูสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อัพไม่แพงมากคนดูว่า 7,000 8,000 9,000 ก็ประมาณหมื่นกว่าๆคนดูว่าประมาณหมื่นกว่าๆหมื่นต้นๆเนาะก็เป็นตัวที่ก็ถือว่าอัพไม่แพงมากนะครับผมคนดูก็เดี๋ยวเราขอเก็บเงินรอก่อนละกันนะโอ้ ทีมเราก็ใช้ได้นะครับผมคนดูถือว่าชิลแล้วตอนนี้ 12 wave นะนึกว่าจะไม่มีคนเอาตัวพิษมาแล้วก็ถือว่าโอเคถือว่ามีคนเอาตัวพิษมาก็ได้อยู่นะครับผมอัพตันปุ๊บ 3,600 ระยะ 40 ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมี jetpack ข้างหลังนะฮะคนดูเห็นการเปลี่ยนแปลงแค่อัพอันเนี้ยขั้นเดียวเนี่ยคนดูฮะ ก็ลองแสดงความเห็นกันได้ว่าตัวละครตัวนี้ดีหรือเปล่าคนดูฮะก็เสียดายเหมือนกันจะลองมาเทียบกับร้านเลเซอร์ Cameraman ว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าร้านเลเซอร์มันเท่านี้หรือเปล่าก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันสำหรับใครที่เอามาทดลองกันแล้วนะลองถามคนในห้องซิว่ามันตันแล้วเองว่าดีไหมตัวนี้เผื่อคนในห้องจะว่าช่วยพิจารณาได้ว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะเก่งกว่าเราทุกคนคนดูตัวละครจะเทพกว่าเราทุกคนเลยนะครับผมคิดหนักอยู่นะ <laughs> มันดีหรือไม่ดีนะคิดหนักเนี่ยดีอยู่พี่โอเคคนดูฮะก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจนะครับผมฮะใช่ไหมค่ามันอัพไม่แพงโอเคอันนี้ก็ถือว่าไม่แพงก็ดูหลักหมื่นนะครับผมตัวอื่นน่าจะดีกว่าถ้าเอาไม่ได้จริงๆความเห็นส่วนตัวโอเคคนดู <laughs> ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ดีสินะใจเย็นก่อนมันเพิ่งมาเนาะแต่ว่าผมก็ว่ากันแหละคนดูมันก็ไม่จะมันก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคนดูมันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมใช่ค่ะก็คิดงั้นเหมือนกันโอเคคนดูตัวกาก <laughs> ตัวกากแต่ว่าไปตัวมันก็เตี้ยหม้อต้อเลยนะคนดูฮะ ตัวมันก็เล็กมากๆนะครับผม โอเคคนดูขนาดอวตารคนนี้ยังสูงกว่าคนดูคิดว่าไงวะไหวชิวหากเรามีตัวพิษนะคนดูฮะเฮ้ยคนดูผมก็ลืมดูเลยว่าไอตัวสีแดงนี่มัน hyper ไม่ใช่เหรอคนดูตอนแรกนึกว่า UTS ธรรมดานะครับผม hyper ลองถามดิคนดูฮะว่า hyper สุ่มมาเท่าไหร่นะครับคนดูฮะมีสูตรสุ่มหรือเปล่าสุ่มได้ใช่ไหม คือเท่มากคนดูผมชอบตัวละครตัวนี้มากฮะก็คือมันสีแดงด้วยอย่างหนึ่งคือมันเท่ด้วยนะครับผมซื้อค่ะโอ้โหซื้อเลยเหรอแล้วราคามันเท่าไหร่อ่ะคนดูราคาเท่าไหร่ <laughs> ลองถามดูโอ้โห 1,950 เกือบ 2,000 คนดู my god จะมาแพงจังอ่ะ แพง แพงจัดแต่ว่าพอมี marketplace มาแล้วก็คิดว่าน่าจะหาตัวละครตัวง่ายขึ้นคุณดูอาจจะถูกลงก็ได้นะครับผมไว้ค่อยเข้าร้านค้าเดี๋ยวเราก็ค่อยไป จัดละกันนะคุณดูครับเพราะว่ามันจะเผื่อต้องมีคนมาขายไปแล้วคุณดูฮะใช่ไหมวันนี้กะสักตัวแล้วกันเพราะเราเตรียมเจมมาแล้วนะโอเคคนดู50 wave นะครับผมฮะไม่เจอคอนเทนเนอร์น่าจะอยู่ใน Endless นะครับคนดูฮะคือโหมดนั้นเลยนะคนดูโหมดไม่สิ้นสุดนะครับผมเสียดายมากไม่ได้เจออ้าวคนดูแล้วทำไมมัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่จบอ่ะคนดูแล้วไม่มีตัวไหนออกมาแล้วอ่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้นน้องชายเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเกมไม่จบอย่าบอกนะว่า bug นะโอ้โหเล่นมาตั้ง50 wave 25 นาทีนะโคตรนานเป็นไงเป็นอย่างนี้โอ้โหเกมดีออกเลยน้องชายน่าจะ bug นะคุณดูฮะน่าจะเกม bug กันนะครับผมเสียดายเวลามากเลยออกเลยโอเคฮะเราไปดู Marketplace หรือว่า Trading Plaza ของเราที่มีการอัปเกรดเพิ่มเข้ามาเลยครับผมฮะไปรีวิวคร่าวๆถึงระบบว่าเป็นยังไงครับผมเพราะว่าเห็นคร่าวๆมาแล้วก็คือน่าสนใจมากอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ราคามันจะประมาณไหนด้วยครับผมตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งซื้อก่อนเพราะราคาอาจจะแรงก็ไปได้เพราะว่ามันเพิ่งเข้าใหม่นะครับผมโอ้โหคนมุงโคตรเยอะโอ้ hyper ยังไม่ขายนะผมซึ่งราคาตอนนี้คือเป็นราคาที่คนในห้องก็ทำการตั้งขายกันอยู่นะครับผมคนดูฮะก็ ถ้าไม่ถูกใจราคานี้ก็สามารถย้ายเซิร์ฟกันได้อะไรงี้นะครับผมฮะก็ประมาณนั้นเลย ซึ่งขอดูก่อนราคาก็ godly 200ตัวใหม่เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่เห็นราคาตัวใหม่เลยนะครับผม ฮึบ อูเชฟ5,000 my god แพงจังอะฮาโลวีน20,000 my god แพงเกินเราสามารถวางขายได้ครับผมคนดูฮะซึ่ง ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีราคากลางเช่นตัวนี้ราคา 20 นะครับผมคนดูเห็นไหมฮะก็คือราคากลางแต่ว่าเราสามารถขายต่ำกว่านี้ได้เนาะตัวกากสุดก็คือตัว1 gem ขึ้นไปนะครับผมฮะสามารถขายต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า1 gem มันก็น้อยสุดแล้วนะคนดูฮะน่าจะเป็นราคากลางที่แอดมินทำการตั้งไว้หรือเปล่าเพราะว่าไม่อยากให้ตลาดเกมมันมั่วซั่วครับผมฮะถ้าเกิดตลาดพังก็คือเกมก็อาจจะแย่ก็ได้นะครับผมครับง่ายๆเลยคือตัว tier เดียวกันอย่าง godly นะครับผมดูฮะก็ตัวนี้200เป็น godly ใหม่ครับผมส่วน godly เก่านี่2,000เห็นไหมคุณดูฮะราคามันต่างกันมากเพราะว่า demand supply ไม่เท่ากันนะเนาะหรือแบบตัวแดงเหมือนกันนะครับคุณดูฮะเช่นตัว mythic อะไรพวกนี้ราคาก็ไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมเช่นราคาตัวใหม่ผมราคามันอยู่ที่2,000นะครับผมคุณดูฮะไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่าเป็นตัวใหม่ไงคุณดูราคามาเลยสูงกว่าตัวอื่นนะครับผมคุณดูฮะอย่างเช่นตัวนี่ละกันตอนนี้ตัวเก่าแล้วราคากลางมาเหลือ900นะผมคาตานะก็เหลือ200โอ้โหกากจังคาตานะตัวนี้3,000เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องสุ่มจากกล่องนะครับผมประมาณนั้นเลย โอเค ลองดูดิลองตั้งขาย 2020 แล้วกันเผื่อมีคนซื้อซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เราสามารถขายได้หลายสล็อตเลยเนาะโอ้โหราคา900,000กะขายเอารวยเลยแน่กะขายเอารวยเลยเหรอโอ้โห my god ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยโอเคตอนนี้ราคาอาจจะแบบปวดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าวันแรกนะคุณดูฮะไม่รอราคาลงตัวก็ค่อยมาช้อปปิ้งแล้วกันส่วนตัวแล้วผมว่าตอนแรกอาจจะมาหา hyper แต่เห็นราคาประมาณนี้ก็ไว้ก่อนเลยนะครับผมพี่ชายใหญ่เอ้าน้องชายตัวอะไรเดียวตัวเล็กนิดเดียวน้องตัวอะไรเนี่ยแม่ตัวเล็กนิดเดียวเอ้าเต็มเลยคนดู FC เราวางขายสัก30เผื่อ FC จะซื้อนะครับผมประมาณนั้นเลยซึ่งเราสามารถวางขายได้ หลายตัวเลยนะครับผมคนดูฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ต้องเสียค่าภาษีหรือพวกนี้อะไรใช่ไหมคนดูฮะก็สามารถวางได้แบบราคาจำนวนเต็มเลยอู้อันนี้ไม่มีราคาอ่ะคนดูสามารถตั้งขายได้กี่บาทก็ได้ใช่ไหมเจ๋งแจ๋วตัวนี้150เลยเหรอก็อย่างที่บอกว่าราคาจะมีปั่นด้วยเช่นตัวนี้คุณดูฮะเป็นตัวระดับ rare แต่ว่ามันขาย10,000เพชรคุณดูฮะกะขายเอาหลอกบ้านรวยเลยเงี้ยคุณดูเห็นไหมก็รอดูราคาเช็คราคาให้ดีก่อนนะครับผมในการซื้อเนาะสำหรับใครที่ชอบขายของก็อย่าลืมไปเติมพรีเมียมหรือ VIP นะคนดูฮะก็คือจะเพิ่มมาอีก5สล็อตคนดูฮะสำหรับ VIP เนาะในเกมเลยพรีเมียมก็คือเติมพรีเมียมของ Roblox ก็ได้ไปอีก5แล้วก็เติม Robux 299 ก็ได้ถึง5นะครับผมสรุปเลยก็คือหลายช่องจัดนะครับผมตอนแรกคือกะจะมาช้อปปิ้งแต่ตอนนี้ก็คือขอคิดก่อนแล้วกันรอดูราคาก่อนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย